อ้ายคนจนผู้นี้ อยากมีส่วนน้อเยียวยา หากเขาบอกคืนมา เช็ดน้ำตา สาเด้อ น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มองเห็นน้ำชีที่เคยมีความหลัง คิดทอดความเดิมเมื่อครั้งที่เขามานั่งคุยเธอ เขาพร่ำเขาพรอดกว่ารักพี่ยังเคยเจอหัวใจพร่ำเพอเห็นเธอและพี่เคยราวราแต่มาวันนี้ที่เขาไปไม่กลับ เขาลาไปละเปรียบดังสายน้ำชี หัวใจลอยลองจะย้อนคืนคงไม่มีดังลำน้ำชีไล่ไปไม่มีย้อนมา เศร้าสาลาให้ลืมเขาสามาเริ่มกันไหมซ้อมหาผู้ไก่เอาใจเจ้าสองทางความรักมาไงวางปล่อยมันไปตัดอะไรคมใจได้น้องหันมาจ้องอ้อยไม้ป่องคนใหม่คนควายอยู่ไก่เอาใจเจ้าส่งมา สัญญิงสัญญาเมื่อเขาไม่มาเจ้าอย่าไปมองพี่นี้สำรองรับความมันมองในใจเจ้า หยุดน้ำตานางอย่าร้องให้ดังลำชีจังเอาความช้ำจุดไฟเผาเอาใจสองเราเคียงกัน
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่บ้านหนองพันโลนครับตำบลทุ่งแต่ครับอำเภอเมืองครับพี่น้องจังหวัดยโสธรนะครับเนาะ พี่น้องเห็นด้านหน้านะครับ แต่เป็นทางบ้านเฮาคนภาคอีสานส่วนมากนะครับ ก็จะทำไรทำหน้านะครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนี่ยนะครับเนาะ ซึ่งบางปีครับกับประสบปัญหาภัยแล้งแน่อาทิเช่น ปีนี้เนาะครับเนาะเขาในหน้าบางปีก็ บ่ได้ผลเท่าที่ควรเนาะครับแล้วทำการเกษตรด้านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับที่นี่ผมสอบถามน้องเพิ่นประสบปัญหาจังใดแน่จังได้หันมาเลี้ยงแพะเนาะครับเนาะ เพิ่นเลี้ยงอยู่ประมาณ6 เดือนครับ ผมจะถามกขเนาะครับ เพื่อให้เพิ่นแนะนำตัวแล้วก็แนวทางช่องทางการสั่งรายได้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดไปในช่องทางจังใดนะครับ เบิ่งแพะซะก่อนครับจังสิแนะนำน้ำน้องเพิ่นเนาะครับเนาะรอบนี้ก็หลายตัวพอสมควรครับผม สวัสดีครับน้องชาตรีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีเนาะครับเนาะ
นายชาตรีศรีไพรครับ
ครับผม
เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะในเขตยโสธรเฮาครับ
อืม ครับ พี่จะถามเป็นข้อๆไปเนาะมันจะได้ง่ายต่อการซักถามเนาะครับเนาะ น้องก็แนะนำตัวตนของเจ้าของไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับน้องก็ขอทราบก่อนว่าก่อนจะเฮาจะมาทำเกษตรด้านการเลี้ยงแพะหรือปศุสัตว์ด้านการเลี้ยงแพะเนาะครับเนาะ น้องเคยเลี้ยงสัตว์ชนิดอื่นมาก่อนบ่ครับผม
แม่นครับ ก็อยู่กับการเกษตรตลอดครับ ก็เริ่มแรกก็เลี้ยงหมู
อืม ครับผม
กับทางบริษัท
อืม
แล้วก็มาเลี้ยงงัวเป็นงัวขุนครับ
ครับ ครับผม
พอมาเลี้ยงงัวขุนต้นทุนเรามันสูง ตามที่เรารู้จักกันในท้องตลาดเนาะครับเนาะ
อืม ครับ
พอต้นทุนสูงแล้วก็ค่าอาหารค่าหยัง พอเรามาคำนวณแล้วมันรายได้มันจะปริ่มปริ่ม
อืม
ก็เลยศึกษาหาแนวทางว่า เออ เราสิสร้างรายได้ตัวใด
ครับ
เพิ่มเติมอีก ก็เลยหันมา
อืม
เบิ่ง เลี้ยงแพะนี่ล่ะครับ
ครับ
ว่าไอ้การเลี้ยงแพะที่ศึกษามาเขาก็ว่ารอบเร็ว
อืม
รอบเร็ว รอบเร็วกว่างัวจั่งซี้แหมครับ
ครับ
แล้วก็ตลาดกว้างเพราะว่าเขามีส่งออกส่งหยังพร้อมครับ
อืม ครับ โอเคพี่น้องเบิ่งแพะนำกันซะก่อนเนาะก็จังสิสอบถามไปเรื่อยๆนะครับรอบนี้น้องแท้ดีครับแพะที่เห็นทั้งหมดนะครับเนาะ ทั้งหมดในห่วงนี้ช่วงนี้เนาะครับเนาะที่อยู่ในฟาร์มเฮานะครับผม มีอยู่ประมาณจักตัวครับช่วงนี้ครับ
100 กว่าตัวครับ
100 กว่าตัวเนาะครับเนาะโอ้ครับเลี้ยงมานั่นยังครับนี่
6 เดือนครับประมาณ6
6 เดือน
เดือน
ก็ถือว่าเป็นมือใหม่อยู่นะครับเนาะ
ครับมือใหม่ครับ
โอ้ครับเอาพี่น้องเบิ่งนะครับสายพันธุ์หลักๆอยู่นี่เป็นสายพันธุ์ใดครับเนาะ
เราก็บ่ผสมครับ
ครับ
ก็มีพ่อพันธุ์เลือดร้อยเข้ามานำครับ
โอ้ครับผม เนี่ยพี่น้องเห็นเนาะครับเนาะ เห็นแล้วต่อไปพี่จะถามข้อที่สองเนาะ
ครับ
สำหรับแพะเนาะครับเนาะ น้องจะให้มันออกในช่องทางการสร้างรายได้เนาะครับเนาะช่องทางการสร้างรายได้ เฮาสิเฮ็ดไปในแนวทางจังไดครับผม
ตอนนี้ก็ เป็นการชั่งกิโลครับ
ครับ
ชั่งกิโล แล้วก็ต่อไปอนาคตเราก็สิมีการแบ่งแม่ท้อง
อืม
แบ่งสายพันธุ์ให้พวกเกษตรกรมือใหม่ที่เขาเจ้าอยากเลี้ยงอยากหยังนะครับ
อืม
แล้วก็พัฒนาสายพันธุ์เข้าไปเรื่อยเรื่อยครับ
ครับ อ๋อครับผมครับผม ก็จะเฮ็ดเป็นสองแบบนะครับเนาะ
ครับผม
ทั้งผลิตชุดลูกขุน
ครับ
แล้วก็อยู่นี่เฮาก็นำพ่อพันธุ์เรือลอยเข้ามาเตรียมไว้แล้ว
แม่นครับ
อ๋อก็หมายความว่าเฮาจะออกไปได้สองแบบ
สองแบบครับ
ขายสายพันธุ์ก็ได้
ขายสายพันธุ์ก็ได้ครับ
ขุนก็ได้นะครับ
ขุนก็ได้ครับ
ตั้งเป้าหมายไว้เนาะครับเนาะปีหนึ่งเนาะครับปีหนึ่งเฮาจะให้มันเฮาจะเฮ็ดในแนวทางจังไดสำหรับปีหนึ่งสำหรับแพะ ตัวเมียนะครับเอาเป็นตัวเมียเนาะเพราะว่าจะเป็นขุนเนาะครับเนาะ
ถ้าเป็นตัวเมียผมก็ตั้งเป้าไว้ที่120แม่ครับ
อืม
กับประมาณการไว้ที่20แม่ต่อเดือน
ครับ
ในการคลอด
อืม
ตั้งเป้าหมายไว้จั่งซั้นครับ
ครับอืม
นอกนั้นจะทั้งเหลือก็แบ่งปันให้เกษตรกรที่เขาอยากเลี้ยงนำ
อ่า
ก็นี่ไปนำครับ
ครับผมอืม ประมาณนั้นนะครับเนาะหมายความว่าเกษตรกรจังหวัดใกล้เคียงแน่
ครับผม ครับ
ชุมชนแถวเฮาแน่
ครับผม
อย่างมาแบ่งปันไปก็จะสร้าง
เพราะว่าแถวยโสธรยังมันแพร่หลายปานจังหวัดอื่นนะครับ
แม่นครับแม่น ครับแม่นอยู่ดอกครับอันนี้เป็นความจริงครับผมเพิ่นก็ยังแต่ว่าก็มีเริ่มมีผู้เลี้ยงอยู่
<laughs> ครับผม ครับ เริ่มมีครับเริ่มมี
ก็เริ่มมีผู้สนใจในการเลี้ยงอยู่นะครับเนาะ
ก็ให้เฮาเป็นกระบอกเสียงให้เกษตรกรหลายๆคนล่ะครับที่เขาสนใจ
ครับ ครับผม นี่ประมาณนี้แหละครับเป็นแนวทางของน้องเพิ่นเนาะครับเนาะ
ก็สำหรับผมก็ เอาสายพันธุ์เลือดผสมครับเข้ามาเพื่อการจัดการการดูแลการรักษา
อืม
จะได้ง่ายขึ้นเพราะว่าถ้าเลือดสูงเขาก็ คือเขาจะค่อนข้างจะเขาต้องพิถีพิถันหลายนะครับ
อืม
แต่ถ้าเลือดผสมนี่ก็เขาก็ดูแลได้ง่าย
อืมอืมครับ
ครับ ทนทานต่อโรค
ครับผม
ครับ
แต่ก็ยังอยู่ในแนวทางของการพัฒนาอยู่
พัฒนาครับ
เพียงแต่ว่าเฮาเอาพวกนี้เข้ามาศึกษาเบิ่งนำไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่า
ครับครับสำหรับมือใหม่ครับสำหรับมือใหม่
ครับผม ครับอันนี้คือแนวทางของแต่ละฟาร์มมันก็จะออก ลักษณะใกล้เคียงกันหรือก็แล้วแต่หม่องนะครับเนาะแต่ว่าข้างนอกเพิ่นก็ยังอยากออกในแนวทางพัฒนาคือกันแต่ว่า
ครับ ครับ
ก็คอยศึกษาไปแบบบ่รีบร้อนนะครับเนาะ
ครับผมอันนี้เฮงไอเฮงไอ
<laughs> นี่น่ารักมากครับ
อ่ะนี่นะ
โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องอ่ะนี่แหละครับ ต่อไปนะครับเนาะก็
มากยอ
เอามาเลี้ยงอยู่นี่รอบนี้ก็ประมาณ100กว่านะครับเนาะ
ครับ
ยังเสียวเข่าไม่อยู่เป็นบ่นี่
ก็ขึ้นกับการลงทุนกับเขาไว้เรื่อยๆครับ
เอาครับ โศกหมันเนาะครับเนาะ ต่อไปเนาะครับเนาะ สำหรับผู้เลี้ยงเนาะครับเนาะก็ต้องมีการศึกษามาเนี่ยอยู่ดอกเนาะเรื่องอาการ
ครับ
เอาว่าแบบนี่รถอาการเจ็บป่วยของเพิ่นเนาะถ้าเฮาเลี้ยงมาเนาะครับเนาะ
ครับ
มี6 เดือนมีอาการเจ็บป่วยยังให้เห็นแน่บ่ครับ
ก็ข้อเสียก็คือเขาก็มีท้องอืดล่ะครับ
อืม
ท้องอืดก็เสียหายไปตัวหนึ่ง
อืม
ในที่เลี้ยงมา6 เดือน
อืมครับ
ก็คือเฮามือใหม่เนาะ
ครับ
บางทีเฮาก็ยังบ่ฮู้เฮาก็ถามคนนั้นนี่แต่ว่าบางทีเฮาก็เอาบ่ทัน
อ่า
พอเฮาพอประสบแล้วเฮาก็ได้ฮู้แนวทางการแก้ปัญหาว่าเออเขามาจั่งซี้เฮาแก้ไขจั่งใดครับข้อที่สองก็คือช่วงหน้าฝนนี่แหละครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
จะมีโรคหวัดโรคปอดเข้ามาเฮาก็ต้อง
อื ม
พิถีพิถันเขาแหน่จักหน่อยมียา
ครับผม
ก็คือยารักษาโรค
ครับอืม
ก็ต้องมีให้ครบ
ครับผม
เรื่อง
อืม
ยารักษาโรคปอด
ครับ
ครับยาแก้อักเสบ
ครับ
บางทีเขาซนเขาหยังแหน่ก็ เจ็บขาเจ็บแข้งเขาก็มียาแก้อักเสบให้ค้รับ
โอ ครับ อ่ะ
เพราะว่าก็เป็นข้อดีที่เราเคยเลี้ยงสัตว์มาก่อนเราก็ได้รู้การรักษาสัตว์แน่นะ
โอ้ครับนี่พื้นฐานมาจากพวกหมูพวกหยัง
ครับผม
เพื่อวัคซีนวัคหยังเขาก็สิพอฮู้เนี่ยเนาะครับเนาะยาปฏิชีวนะสมัยใหม่ต่างๆเนาะครับเนาะเพราะน้องเพิ่นก็เลี้ยงหมูมาก่อนอยู่นะครับเลี้ยงหมูเลี้ยงงัวแหละครับหม่องนี้เนาะ
ครับ ครับ
โอ้นี่แหละครับ ก็ให้ระวังหน้าฝนน้องเพิ่นว่าเนาะพวกหน้าฝนนะครับพวกความชื้นมีส่วนสำคัญนำบ่หรือจังใด
แม่นครับแม่นครับบางทีความชื้นความหยัง
อืม ครับอืมครับ
เพราะว่าเขาจะขี้จะเหี่ยวกินแก๊สกินหยังขึ้นมาแน่นะ
อ๋ ครับ เอาแสดงว่า เพิ่นก็ศึกษามาแน่อยู่ดอกครับไม่แล้วก็ศึกษามาแน่อยู่เนาะครับเนาะ นะครับ ต่อไปเนาะครับเนาะเรื่องอาหารการกินที่ใส่น้องๆเนาะอาหารการกินที่ใส่นะครับสำหรับแพะของน้องฟาร์มของน้องนะครับเนาะเฮาให้หยังใส่หยังเป็นอาหารเพิ่นแน่ครับอยู่นี่ครับ
ก็มี อาหารเป็นอาหารเม็ดครับ
อืม
อาหารงัวเฮาธรรมดานี่แหละ
ครับ
แล้วก็หลักๆคือเป็นหญ้าครับ
อืม
หญ้าแล้วก็พวกกฐินพวกหยังนะครับ
ครับ อืม
เฟือง
ครับ
เฟืองนี่ก็
อ่า
เฟืองก็ดีครับเพราะว่า
อ่า
พอเขากินบางทีหญ้าเราไปเกี่ยวมามันอาจจะมีเปียกมีหยังแหน่จักหน่อยหน่อยนะอาจจะเฮ็ดให้ท้องอืดได้เขาก็จะกินฟาง
ครับ อืม อ่า ครับ
กินเฟียงเรานี่เพื่อระบบการย่อยอาหารเขาจะบ่ให้ท้องอืดครับ
อืมครับ ช่วยระบบการย่อยเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
อยู่นี่เฮาได้ปลูกหญ้าบ่ครับ
ปลูกครับปลูก
อ่า
สำคัญคือแปลงหญ้าเลยครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปตามเรื่องแปลงหญ้านำกันจักหน่อยเนาะครับเนาะ
ครับผม
ตามครับนี่ตามมาด้านแหล่งอาหารจักหน่อยเนาะครับนี่คือแหล่งอาหาร ที่สร้างขึ้นนะครับเนาะบ่มันจากธรรมชาตินะครับสำหรับผู้ที่เลี้ยงเนาะครับบ่ว่าสิเป็นสัตว์ชนิดต่างๆเนาะครับเนาะ ข้อสำคัญประโยชน์ที่เกษตรกรจะได้รับ
สำคัญเลยต้องแปลงหญ้าครับ
มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งเนาะครับเนาะ
ครับผม
ในมิติในมุมใดแน่ครับ
ก็ในคือทุกอย่างที่เราเลี้ยงสัตว์บ่ว่าจะเป็นงัวควายหรือว่าแพะนี่สำคัญที่สุดคือแปลงหญ้าครับถ้าเรามีแปลงหญ้าแล้วเราก็สามารถเลี้ยงสัตว์ได้ครับ
ครับ ครับ
ถ้าเราก่อนจะเราสิตัดสินใจเลี้ยงสัตว์ประเภทเคี้ยวเอื้องนี่เราต้องมีแปลงหญ้าเป็นหลักเลยครับ
อ๋อครับ ลดต้นทุนได้พร้อม
แม่นครับ
เนาะครับเนาะ
ครับผม
ลดต้นทุนการจัดการก็ง่าย
ครับผม
เมื่อ มีภัยธรรมชาติว่าสิเป็นฝนเป็นหยังเนาะครับเนาะ น้ำท่วมเนาะหยังบางที่เขาก็อาศัยแปลงหญ้าตรงนี้เขาจะได้หมุนเวียนให้สัตว์กินตลอด
ครับผม
โอ้หญ้าที่ต้องปลูกเป็นหญ้าหยังครับผม
เป็น เนเปียครับ
อืม
เนเปียแล้วก็นาธรรมชาติทั่วไปนี่นำครับ
นี่เพิ่นก็เกี่ยวไปน้ำแหน่แล้วเนาะครับเนาะประมาณนี้แหละครับเป็นส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งในหัวใจหลักของการทำการเกษตร
ครับ ครับหลักเลยครับ
นี่แหละครับต้องเตรียมการ นะครับมันยังจะช่วยลดต้นทุนได้หลายนะครับแล้วก็สัตว์เขาได้กินอิ่มนอนหลับเนาะครับเนาะ
ครับ
ประมาณนี้แหละครับนี่คือส่วนของอาหาร เสริมแหน่เล็กน้อยแบบน้องเพิ่นว่าแนะนำเนาะครับเนาะ
ครับ
พี่น้องก็เอาเบิ่งเป็นแนวทางไว้ก็ได้มองได้โน้นๆที่กระปลูกไว้เนาะครับเนาะ
ปลูกได้เลยครับ
ครับระบบน้ำก็จัดการให้มันดีแน่แหละครับในการเลี้ยงก็
ครับ
มีระบบน้ำที่ดีเนาะครับเนาะ
กินได้ตลอดทั้งปีครับ
หมุนเวียนเพราะคือขาดจากฟ้าก็บ่เป็นหยังแต่เขาเตรียมการแบบนี้
ครับ ครับ
คือเขาแนะนำจากส่วนที่เขาเฮ็ดขึ้นนี่คือแปลงหญ้าที่มนุษย์ทำขึ้นเนาะคือว่าเขาสร้างขึ้นมาจากธรรมชาติเพื่อรองรับภัยพิบัติต่างๆนะครับว่าสิเป็นแรงเป็นฝนครับอ๋อเยี่ยมครับเจ๋วนะครับ นะครับก็เฮ็ดทุกอย่างมันก็ต้องมีการลงทุนแน่เนาะครับเนาะว่าสิเลี้ยงหยังก็ต้องมีเงินทุนต้นทุนที่ใส่ในการจัดการบริหารต่างๆนะครับว่าสิเป็นการซื้อแพะแน่การเฮ็ดโรงเรือนแน่นะครับผมก็สิถามเป็นข้อมูลไปให้พี่น้องนะครับนำไปศึกษาผู้มีเงินหน่อยก็นี่สิเฮ็ดประมาณใดหรือผู้มีเงินซ้ำเพิ่นมันสิได้ประมาณนี้ น่าสนใจบ่หรือจังใดเนาะครับเนาะได้ติดตามนำกันเอาเบิ่งโรงเรือนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โรงเรือนที่เห็นเนาะน้องชาติเนาะ
ครับผม
ที่เห็นนะครับเพิ่นก็ ผมก็เบิ่งอยู่ครับเพิ่นก็เฮ็ดแบบเรียบง่ายเด้อครับเด้อวัสดุที่ใช้ก็เป็นท้องถิ่นแหละครับไม้ต่างๆนะครับที่สอบถามรายละเอียดกับน้องเพิ่นว่าอยู่นี่เพิ่นเฮ็ดนะครับในโรงเรือนเพิ่นลงทุนเป็นเท่าใด อะไรที่ใช้อุปกรณ์ที่ใช้นะครับต่างๆที่ใช้ในการประกอบจนว่าเป็นโรงเรือนเนาะครับเนาะมันมีประมาณใดครับตามกับน้องชาติเลยครับผม
ครับก็โรงเรือนนี่ก็เอาง่ายๆครับเอาประหยัดเฮาประหยัดที่สุดครับโรงเรือน
ครับ
งบประมาณ60,000 บาทครับ
ครับ
ก็คือมีแต่เฮ็ดช่วยกันพ่อแม่แล้วก็มีช่าง
ครับ
ผู้หนึ่งที่มาช่วย
ครับ
แล้วก็ พวก ไม้พวกหยังสังกะสีก็เป็น บ้านเก่าที่เขาเจ้ารื้อซ่อมแซมใหม่นะครับเราก็ไปขอซื้อกับญาติพี่น้องมา
ครับ
ครับให้ประหยัดที่สุดโรงเรือนเราจั่งได้มีเงินมาซื้อ
ครับ
แพะซื้อหยังครับ
ครับผม แอมขางแอมยังจะเป็นไม้ยูคานี่แหละครับ
ครับผม
ที่ผมเห็นน้องเป็นเสาเป็นอย่างนี้มันเป็นของอย่างเก่าบ่หรือเฮาเฮ็ดยกไม้อันนี้ไม้ขึ้นเบิดเลยครับในการจัดการโรงเรือนครับ
อ่า อันนี้เรา ยกไม้ขึ้นหมดครับ
ยกไม้ขึ้นเบิด
ครับ
60,000แต่ว่า มันอยู่ที่การบริหารนะพี่น้องเด้อเฮาจัดการบริหารด้าน
ครับ
การจ้างสร้างเฮาแน่เนาะไม้ไหลที่เฮามาใส่เนาะ
เฮ็ดเองเป็นหลักครับ <laughs> กับพ่อกับญาติพี่น้องช่วยกัน
เน้นเฮ็ดเองเป็นหลักเพื่อให้ เพื่อลดต้นทุนให้มันเหลือในตัวแพะ
ครับ
ได้มากที่สุดเนาะตัวนี้คือการผลกำไรที่เกิดกับเฮามันต้องอยู่น้ำตัวแพะเนาะครับเนาะ
ครับแม่นครับ แม่นอยู่ตัวแพะครับ
แพะนะครับรอบนี้แหละครับน้องชาติเนาะเงินลงทุนในตัวแพะที่น้องซื้อแพะเขามาเลี้ยงอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณ500,000 บาทครับ
500,000เนาะครับเนาะ
ครับผม
รวมโรงเรือนว่าโรงเรือน 60,000 ก็สิ 500,000กว่าๆเนาะครับเนาะ
โรงเรือน 60,000 ครับ ครับผม
ได้แพะอยู่จักตัวก็รอบ
100 กว่าตัวครับ
100 กว่าตัวอ่ะนะพี่น้องกับเบิ้งเนาะครับเนาะถ้าพี่น้องมีเงิน drop ลงมา
เราก็
ลดหย่อนลงมานะครับ
หย่อนลงมาเรื่อย แต่ว่าก็เน้นที่ว่าต้นทุนโรงเรือนให้มัน safe ที่สุดล่ะครับเราจั่งสิได้ลูกแพะหลาย
ครับผม
ครับผม
การสร้างรายได้ก็ คือแพะนะครับที่ผมไปทายเนาะบางฟาร์มมันก็ที่เป็นขุนโดยตรงเนาะครับเนาะแต่ถ้าแพะมันก็อยู่ที่คุณภาพของแพะเนาะครับเนาะ
ครับ
แต่อยู่นี่ผมเบิ่งของน้องเพิ่นก็จะออกให้มันได้2แบบเนาะครับเนาะก็คือสายพันธุ์และก็ชุดลูกขุนนะครับเนาะ
ครับครับ ลูกขุนครับผม
แพะท้องแพะสาวก็ว่ากันไปละครับพี่น้องแล้วแต่มองเนาะไปพ่อ
ได้ครับ ผม
ฟาร์มใดแนวทางใดผมก็บอกแนะนำไปเท่าที่ฟาร์มเพิ่นบอกนะครับเนาะ
ครับ
ประมาณนั้นก็อยู่ที่ว่าจะไปเจอฟาร์มแบบใดนะครับเนาะ
ครับครับ
เพราะว่าแพะมันก็สั่ง ได้ทุกช่องทางเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่แหละครับกินอยู่ก็ง่ายเนาะครับเนาะหญ้าทั้งธรรมชาติบ้านเฮาครับกินได้แทบทุกอย่างครับพี่น้องเบิ่งนะครับ นี่แหละครับ การปล่อยเอานิดนึงนะครับเนาะพาพี่น้องเฮา เบิ่งคลิปอยู่บ่ฮู้นะครับเนาะการปล่อยนะครับการปล่อยแพะมันมีเวลาบ่เฮาควรปล่อยเวลาใดจะเหมาะสมครับเนาะ
ผมก็ถ้าเป็นผมก็ปล่อยช่วงเย็นๆอากาศออกจะอ่อนๆแหน่จักหน่อยแล้วก็ว่าแต่บ่ให้พื้นมันเปียกบ่ให้มีฝนบ่ให้มีหยังครับ
ครับ
อากาศก็บ่ให้แดดจนเกินไปนะครับ
ครับผม
ในส่วนตัวผมนะครับ <chuckles> อันนี้ก็
คือเน้นๆอย่าให้เปียกชื้น
แม่นครับบ่ให้เปียกชื้น
ครับผม เฮาปล่อยมื้อละจักรอบครับน้องสำหรับแพะเฮา
ของผมปล่อยรอบเดียวครับ
รอบเดียว
ครับเพราะว่ารอบเช้าก็ให้อาหารแล้วก็มันผมก็มีหญ้าให้กินอยู่แล้วหญ้ากับฟางครับยืนลงก่อน
ยืนโล่ง ครับผม นี่แหละครับ รอบเดียวก็แล้วแต่มองนะครับเนาะ
แล้วแต่เราจะ มีการจัดการของแต่ละฟาร์มครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นเกษตรกฐินแหละครับที่มันกินอยู่นี่
ครับ ง่ายๆครับ
<laughs> ทุกฟาร์มอาหารยอดฮิตเลยครับเนาะต้องเป็นกฐินนะครับ
ครับ โปรตีนสูงครับ <chuckles>
นี่นะครับ หาได้ง่ายเนาะบ้านเฮา
ครับ ครับ
ตัวนี้ก็คือว่าแทบจะบ่ได้ซื้อเนาะครับเนาะ
บ่ได้ซื้อเลยครับ <chuckles>
ครับผม นี่พี่น้องครับช่วงนี้ประมาณกันอยู่ประมาณถึง4 โมงกว่าๆสิเข้า5 โมงเนาะน้องเพิ่นก็ปล่อยรอบนี้รอบเดียวนะครับ
ครับ
อยู่ที่ฟาร์มอื่นก็อาจจะ บางหม่องเพิ่นก็เอาเบิดมือเลยเพิ่นมีพื้นที่เนาะครับเนาะแถว
ครับ ถ้าผู้มีพื้นที่หลายเขาเจ้าก็อาจจะ
เพิ่นก็ปล่อยไปเลยนะครับ นี่นะครับ เรื่อยๆนำกันนะครับ ข้อดีต่างๆของแพะพี่น้องก็ฮู้แล้วเนาะครับเนาะ อากาศบ้านเฮาเหมาะบ่น้องโอ้ว่าซื่อๆสำหรับการเลี้ยงแพะเนาะเท่าที่น้องศึกษามาครับ
ผมว่าเหมาะนะครับอากาศเรามันบ่แม่นที่ ร้อนชื้นหรือว่าหนาวเกินไปนะครับ
ฝนก็บ่ค่อยหลาย
เพราะ แม่นครับ
ครับ
เพราะว่าส่วนมากเขาก็บ่ได้มักอากาศที่หนาวที่ ชื้นเนาะเขาอยู่อากาศแถวบ้านเรานี่แหละครับอากาศ
ครับ เหมาะมากๆเนาะครับเนาะ
เหมาะมากๆครับ
ด้านนั้นก็เป็น ให้หน้าพี่น้องเฮาต่อไปกะคันมัน ตกฤดูเพิ่นบ่เจ็บเกี่ยวโอ้เส้นฤดูกาลเจ็บเกี่ยวนะครับขอโทษเนาะ
ครับ
เฮาก็จะปล่อยลงไปเลี้ยงกันเนาะครับเนาะ
ได้คือกันครับ <chuckles> ได้ครับมีแต่พี่น้องเราหมดอยู่แถวนี้ <chuckles>
พื้นที่พี่น้องเฮา ได้หมดนะครับ ก็ปล่อยไปได้ครับช่วงนี้ก็ต้องกักบริเวณแน่จักหน่อยนะครับ
ครับ ครับ
พื้นที่มันก็หลายเติบอยู่ได้ครับพอแพะเพิ่นหลายนะครับเนาะ รวมๆเฉพาะแปลงปล่อยแล้วแปลงปล่อยที่พี่ทายเนาะครับเนาะแปลงปล่อยก็หมายความว่าแปลงที่เขาปล่อยมาด้านล่างนะครับพื้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับน้องคร่าวๆนั่นแหละครับ
พื้นที่เลย
นะครับที่บริเวณ
เกือบๆไร่แล้วมั้งครับ
เกือบไร่นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับด้านโน้นมาไหลมาเรื่อยๆนะครับจุดนี้ก็
ครับประมาณ
สไลด์มาเรื่อยครับ มานี้นะครับแล้วก็ ไปมุมพุ่นนะครับเนาะ ก็มาจะลดลงเลื่อนด้านนี้ประมาณไร่หนึ่งนะครับเนาะ ครับผมเอาเยี่ยมครับเยี่ยม มือใหม่แต่ว่าก็ เพิ่นก็ศึกษามาพอสมควรแล้วครับจังกล้าลงทุนมาเฮ็ดป่านี้เนาะครับเนาะเพิ่นก็เฮ็ดมาหลายอย่างอยู่นะครับเป็นให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นต้นแบบกันครับ
ครับผม
ทั้งหมดทั้งมวลการจัดการต่างๆเรื่องอาหารแน่โรงเรือนนะครับเงินทุนในการจัดการบริหารข้อดีข้อเสียของเพิ่นพี่น้องก็ฮู้นะครับต่อไปให้น้อง ชาตรีเฮาสรุปส่งท้ายนะครับให้พี่น้องได้รับฟัง การสร้างรายได้จากแพะนะครับเนาะหรือสิว่าเป็นข้อดีของเพิ่นโลดจังเพิ่นจังเอามาเลี้ยงนะครับเนาะอีกครั้งนึงนะครับว่ามันมีจังใดแน่ครับผม
ครับที่ผมศึกษามา แพะก็คือ เป็นตลาดกว้าง
ครับ
สามารถส่งออกต่างประเทศได้
อืม
ก็เลยตัดสินใจมาเลี้ยงตัวนี้
ครับ
แล้วก็มีทั้ง พัฒนาสายพันธุ์
อืม
มีทั้งลูกขุนชั่งกิโล
ครับ
แล้วก็มีทั้งการ แพะท้องแพะหยังแพะสาวเราก็สามารถซื้อขายได้หมด
อ่า
คือมันวงกว้าง
ครับ
ก็เลยตัดสินใจตัวนี้ครับ
อ่าสรุปก็คือว่าตลาดค่อนข้างจะหลากหลายนะครับเนาะ
หลากหลายครับ
ตลาดเปิดกว้างทุกอย่างนะครับ
เปิด ครับ
ครับผม มื้อนี้ก็ให้น้องชาตรีเฮานะครับรบกวนเพิ่นมานานพอสมควร ติดช่องทางการติดต่อนะครับต่างๆนะครับฝากไว้พี่น้องเฮาเพื่อเพิ่นอยากมาศึกษานำเนาะหรือมาเยี่ยมชมหรืออยากมาแบ่งปันเนาะครับต่อไปเพิ่นก็อาจจะเปิดกัน แบ่งให้ชุมชนเฮาไปเลี้ยงแน่เนาะครับเนาะน้องก็ติดช่องทางการติดต่อเลยครับผม
ช่องทางก็มีเพจของไอ้ SCG Farm แพะ
ครับ
ครับผมแล้วก็
SCG Farm
ครับผม
ครับผม
ก็เบอร์โทร 0885715465 ครับ
ครับ 088
571
571
5465
5465
ครับผม
ครับ อีกเพจเท่ายังครับ
SCP Farm
ตามนั่นเด้อพี่น้องเด้อ พิกัดผมก็บอกไปแล้วเนาะบ้านหนองพันโล้นเนาะครับเนาะ
ครับผม
ตำบลทุ่งแต้ครับอำเภอเมืองจังหวัด
ยโสธรครับ
ยโสธรบ่ไกลพี่น้องมาเยี่ยมชมครับบรรยากาศดีนะครับติดถนนใหญ่ครับเข้าง่ายเนาะเข้าออกง่ายครับผม
ครับ
มื้อนี้นะครับข้อมูลใดที่แนะนำไปกับน้องชาตรีนะครับผิดพลาดก็ขออภัยผู้รับชมคลิปทุกๆท่านไว้ก่อนนะครับเนาะ จนกว่าสิพ้อกันใหม่โอกาสต่อไปสวัสดีครับผม